อูกาอูกาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเอามาพูดดีๆดีกว่าโอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมาเป็นคนป่าหนึ่งวันนั่นเองนะทุกคนเราจะมาสำรวจป่ากันนะทุกคนนี่เจอ skeleton ด้วยนี่ตีซะเลยนี่ เจอคนว่ะทุกคนเฮ้ยใครวะเนี่ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมโซแซดเองครับแล้วเราอยู่กับใครครับ
ตามกูดิ โอเคครับผมโซเวตเองตอนนี้เราจะมาเล่นอะไรนะฟีฟ่าเราจะมาเล่นอะไรนะเอาชีวิตรอดใช่ไหม
แล้ววันนี้เราจะมาเล่น เอาชีวิตรอดครับเอาชีวิตรอดแบบมี mod
อ่า
ไอ้เจอผู้บุกรุกว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผู้บุกรุกเฮ้ยอูกาอูอูอูผู้บุกรุกอู
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อูกาอูอูกาอูกา
มันพูดอะไรอ่ะเฮ้ยมันพูด
เฮ้ย
อูกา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 อู
อะไรอ่ะคืออะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
กาอูอูออกไปออกไป
ไอ้ป้า
ออกไป
อะไรอ่ะคนป่าเหรอ
ออกไปอูกาอูอูอู
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะโอ้โห mod อะไรวะเนี่ย
ทุกคนผมว่าตีมันแค่นี้มันไม่พอหรอกเว้ยนี่ผมมีนี่มาให้พวกมันด้วยนี่ TNT ทุกคนเฮ้
อุ้ยหนีหนีเข้าบ้านเร็วพี่หนุ่ยโอ้โห
อูกาอูกาอูกาอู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 หวัดดีหวัดดีอูอูอ
เฮ้ยูเฮ้ยมันทุบประตูบ้าน
เฮ้ยมันพังประตูเลยอ่ะเฮ้ย อย่าเข้ามา
นี่มีคนกินปากมาแล้ว
อย่าเข้ามาขอโทษอุ้ย
อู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 
เฮ้ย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 
อุ้ย อะไร นายต้องการอะไรฉันมีเพชร
เฮ้ยทุกคน ผมคิดอะไรดีๆออกแล้วทุกคนเรามีข้อเสนอให้มันเว้ย
มีเพชร เรามีเพชรนะนายพูดได้รู้เรื่องเลยดิ
นี่
เฮ้ย
ทุกคนเรามีข้อเสนอ
เฮ้ยอะไรอ่ะเรามีข้อเสนอ
อะไรอ่ะ
ข้อเสนออะไรอ่ะ
อะไร
ข้อเสนออะไร
นายสนใจไหม
เออเออสนใจก็ได้ถ้านายจะไม่ฆ่าพวกเราอ่ะ
นายบอกว่านายต้องการทอชใช่ไหมเอาไป
นี่ทุกคนผมคิดอะไรดีๆออกเว้ยตามมานี่
เฮ้ยโอ้โหตามมันไปดีกว่าเดี๋ยวมันฆ่าเราพี่นุ้ย
ผมจะหลอกพวกมันไปฆ่าเว้ยทุกคนผมจะหลอกพวกมันไปฆ่าตามมาตามมาเลยไอ้พวก
ตามตาม ตามตาม
คนบุกลุกตามมาตามมา
ผิวเนี่ยแหละปลอดภัยปลอดภัย
นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เลยยืน มันรู้ปะวะ
ยืน
อะไรอ่ะ
ชี้ชี้ชี้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไร
ชี้ชี้นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่เดี๋ยวจะทำที่
อะไรอ่ะ
กระโดด
ให้กระโดดเว้ยจะทำที่ให้ปลากลัวกันเว้ย
แล้วมันทำอะไรอ่ะ
รอไปก่อนเถอะไม่ต้องพูดมากรอก่อนนี่
ว่าแต่มัน
มัน
จะทำที่ให้
ปีนได้ไงวะ
ทำอะไรอ่ะ
ปลากลัว
เราจะทำไปเพื่ออะไรพี่หนุ่ย
นี่ทุกคนเราจะทำที่ให้เป็นปลากลัวกันนะทุกคน
นั่นอะไรดิ เราเล่นเอาชีวิตรอดจริงเหรอ
เรามาเล่นเอาชีวิตรอดนะเนี่ยท่านผู้ชมแต่เรามาเจออะไรเนี่ย
เราเจออะไรเนี่ยเราเจอคนป่าโรคจิต
นี่โดดมาเลยไม่โดดตายด้วย
อะไรกระโดดไม่ได้แล้ววะเออพี่หนุ่ยต่อ
มันโดดไม่ถึง
เฮ้ยต่อบล็อกต่อบล็อกเออไป
นี่
เอา
เอาพี่ผม
เอาแพ้หนึ่ง
พี่ตก
แพ้หนึ่งตายหนึ่งนะ
เฮ้ย ครับ
คนแพ้ตายนะคนแพ้ตายนะ
เฮ้ยพี่หนุ่ยเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยทำ
เฮ้ย
คนแพ้ตายนะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่หนุ่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หนีพี่
คนแพ้ตายนะ
มันโรคจิตมันบ้าไปแล้ว
อะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวางทีที่เลยพี่เฮ้ยแย่แล้วพี่
คนแพ้ตายนะเว้ยตายนะตายนะตาย
ตรงนะ
มันบ้าไปแล้ว
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ็งอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยตีเราไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะให้ของมันเลยทุกคนนี่เดี๋ยวถามมันก่อน
นายตีเราไหมอ่ะแล้วนายฆ่าเพื่อนเราไหมอ่ะ
เอ็งอยากได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยนายตีเพื่อนเราอ่ะนายฆ่าเพื่อนเราอ่ะฮะเองอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้เพื่อนคืนน่ะอยากฆ่าเพื่อนฉันน่ะอยากได้เพื่อนคืนน่ะ
มีของให้ อยากให้ของนี่หว่าทุกคนอยากให้ของนี่อยากให้ของอยากให้ของ
ไม่เอาจะเอาเพื่อนน่ะ
เอาเพื่อนเรื่องมากจริงเอาไปเนี่ยเพื่อน
โอ้ยเฮ้ย ทำอะไรทำอะไรเรารู้นะเฮ้ยทำอะไรนะ
เอาเพื่อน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 เนี่ยเพื่อน
ทำอะไร
เนี่ยเอาเพื่อนเนี่ยอยากได้เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนีหนีโอ้นายแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเราเนี่ย step การเล่น Minecraft เยอะนายทำอะไรหรอ
แกล้งนี่ไม่สนุกหรอกทุกคนนี่ไปแกล้งไอ้อีกคนนึงนี่มาไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่มานี่
นายหาอะไรอ่ะเฮ้ยพี่นุ้ย
อะไรพี่จมน้ำ
แอบไปมันน่าจะไม่ฉลาดมันไม่รู้หรอกว่าพี่อยู่ในนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
พูดว่าอะไรนะ
เอามาฆ่าฟีฟ่าเหรอเอาไอ้โรคจิตนี่ฆ่าฟีฟ่าเหรอ
พูดว่าอะไรนะ เอ้าทุกคนมันตายไปแล้วเอ้าอะไรวะผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเฮ้ยอู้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 
เฮ้ย
อู้ อู้
เฮ้ยฆ่าฟีฟ่าทำไมอ่ะฆ่าน้องผมทำไมเฮ้ย
อู้ อู้ ไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ฆ่าว่าแล้วเฮ้ยเห็น
มันตายเองมันตายเองมันตายเอง
ไอ้โรคจิต แล้วมันตายเองได้ไงอ่ะเฮ้ยตายเองได้ไงตอบดี
โอ้ยถามมากจริงเลยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทั้งคู่เลยไป
เฮ้ยเฮ้ยแย่ละ
เอ้ยทุกคนผมมี challenge ให้มัน
เฮ้ย
อ้าวตายแล้วเดี๋ยวเอาของไปให้มันก่อนมันน่าจะไปเกิดใหม่ที่บ้านทุกคนนี่ผมมี challenge ให้มันเว้ยเอ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนมี challenge ให้เดี๋ยวผมต้องพิมพ์บอกมันก่อนทุกคนมี challenge ให้
มันบอกมี challenge ให้เหรอ
เฮ้ยมี challenge ให้เหรอพี่หนุ่ยมีอาหารป่ะขออาหารก่อนดิ
ถ้าตัดไม้ได้เท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีทุกคน64อันละกัน64อันฉันจะให้เพชรพวกนายนี่ไปทำ
ถ้าดับไม้
อ่ะ
เริ่ม
โอ้ยสี่อัน
เลยไปหามา
เฮ้ย เฮ้ยมันจุดระเบิดอ่ะคือมันให้เราตัดไม้งั้นเราผมตัดแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ระหว่างที่มันกำลังฟาร์มไม้กันอยู่ทุกคนเราจะแกล้งมันนะผมมีของแกล้งอยู่เว้ยนี่เราจะเสก creeper อยู่ไหนวะ creeper นี่ทุกคนผมมี creeper ทุกคนเอ้ยไปไหนแล้ววะไอหัวเขียวไอหัวเขียวไปไหนแล้วเฮ้ยฟาร์มไม้อยู่ใช่ไหมล่ะนี่ฟาร์มไม้อยู่ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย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 
<laughs> นี่ฟาร์มไม้อยู่หรอฟาร์มไม้อยู่หรอนี่ฟาร์มไม้สนุกไปแกล้งคนต่อไปต่อดีกว่าทุกคนอยู่ไหนอะเอ้ยตัดไม้เหรอฟาร์มไม้อยู่เหรอนี่มีของมาให้มีของมาให้
พี่หนุ่ยเป็นไรเปล่า โอ้ยเอ้ยโห มันมาหาผมพี่หนุ่ยช่วยด้วย
มีของมาให้เว้ยมีของมาให้เอาไปเลยเอาไป
มีไม้แล้วครับผมมีไม้แล้วผมมีไม้แล้วผมมีไม้แล้วใจเย็นผมมีไม้
อ๋อโอเคมีไม้โอเคเขามีไม้ทุกคนหยุดแกล้งก่อนหยุดแกล้งก่อนต่อไปตัวอะไรดีวะทุกคนเอาตัวอะไรดีเอานี่ต่อไปเอาไปตัวนี้แล้วกันทุกคนไม่รู้มันคือตัวอะไรอยู่ไหนวะไปไหนกันแล้ว
ผมมีไม้
เฮ้ยป้าพี่ครบแล้วพี่ครบไปแล้ว
ฟาร์มไม้อยู่เหรอฟาร์มไม้อยู่เหรอฟาร์มไม้อยู่เหรอนี่ขวานถือขวานแรงขวานแรงด้วยตีมันเลยตีมันเลยเฮ้ยอีกคนนึงอยู่ไหน
เออ ชึบ อันนี้ ขวานมาคือขวานกลับ
อีกคนนึงอยู่ข้างล่างทุกคนนี่เอ้ยเอาของมาให้พาเพื่อนมาหา
เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยช่วยด้วย
พาเพื่อนมาหา จะรอดเปล่าจะรอดเปล่า รอด
ช่วยด้วยพี่นุ้ยผมโดนตัวอะไรไม่รู้
เอ้ยทุกคนเดี๋ยวพิมพ์บอกมันก่อนให้เวลา5 นาทีเอ้ยพิมพ์ผิดด้วยทุกคนช่างมันเถอะน่าจะอ่านออกอยู่แหละให้เวลา5 นาที
ให้เวลา5 นาอะไรวะเนี่ย
ให้เวลา5 นาทีไว้หาไม่ได้หาไม่ได้ 64อัน
เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยขอร้องละปล่อยมาเถอะโอ้
หาไว้
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ยมีคนครบแล้วไหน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 
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ไหนไหน
ครบแล้ว แล้วเหมือนกันพี่ช่วยผมก่อนผมโดน
ไหน ไหนว่าไม่เห็นเลยไหน
เอาก็ให้ไปแล้วไงเฮ้ย
ให้แล้วเหรอไม่เห็นมีเลยในตัวไม่มีไม่มีนะไม่มี
พี่นุ้ยเฮ้ยมันหลอกพวกเรามาเนี่ย
ไอ้โรคจิตนี่เหลี่ยมไอ้โรคจิตนี่เหลี่ยม
โรคจิตเหลี่ยมมาโอ้โห
เออไอ้โรคจิตมันเหลี่ยมว่ะ
เอ้าไม่ได้เหลี่ยมจริงทุกคนเลยเห็นป่ะในตัวผมไม่มีเลยเว้ยไม่ได้เหลี่ยม
โรคจิตแม่งเอาอย่างเหลี่ยม
เอ้า อะไรวะจู่มาหาผมเหลี่ยมนี่ผมไปฆ่ามันแป๊บอยู่ไหนวะฮะอยู่ไหนฮะว่าฉันเหลี่ยมเหรอ
โอ้ย
โอ้ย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 โมขอโทษนะ
ว่าฉันเหลี่ยมเหรอไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องออกจากบ้าน เดี๋ยวช่วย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 ฆ่าให้
ขอร้อง
มีไม้ครบยังเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวถามมันก่อนทุกคน
ขอร้องอย่าเลยอย่าเลย
ถามมันก่อนนะมีไม้ครบหรือยัง
อุ้ยอุ้ยเชื่อผมหมอทำไมทำเงี้ยแล้วเสกทำไมอ่ะ
มีไม้ครบยังเองอ่ะมีไม้ครบยังฮะ ขำอย่างนี้ ขำอย่างนี้ไม่ต้องออกจากบ้าน
ไม่ไม่
bye bye อะไรอะไรจะไปหนีไปไหนหนีเหรอ
เฮ้ยอย่าขอโทษ
หนีเหรอหนีเหรอ
ป้าป้าพี่ป้า
บิดหรอบิดหรอ
เฮ้ยเขาทำอะไรผมว่าไอ้ยา
ให้เพชรฟรีไม่เอาหรอให้เพชรฟรีอ่ะ
ฉลาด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 
ป้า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 มากับพี่ป้า
ฉลาดฉลาดฉลาด
อย่างนี้เอางี้เอางี้ มันยากไปมีง่ายๆให้
ป้าป้ามากับพี่ป้า
นี่
ปฏิวัติ
มันยากไปมีง่ายๆให้นี่อยู่ไหนอยู่ไหนนี่มีง่ายๆให้มีง่ายๆสนใจไหม
เฮ้ยง่าย
สนใจไหม
ๆยากไปมีง่ายให้โอ้เอามา
ป้า ไม่สนไม่สนไป
ไป
อ้าว
แล้วไปแล้วไม่สนไม่สนไป
โชคดี
<laughs>
ไม่สนไม่สน
ไม่สนหรอ
ไม่สนไม่สน
ไม่สน
ไม่สนหรอ
เฮ้ยมันบิน
พี่มันสาหลักอ่ะ
เฮ้ยมันบิน
ไม่สนหรอไม่สนหรอเฮ้ยมันมีตัวอะไรกลางทะเลมั้งทุกคนมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
monster กลางทะเลไหมผมอยากเสกจังเลย
หนี
เฮ้ย guardian ทุกคน guardian มา ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
รอแล้วรอแล้วรอแล้วพี่
guardian
ป้า
เย
guardian guardian มาแล้ว guardian
เฮ้
้
มาหาแล้วเว้ย guardian มา
ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเลงผมพี่
เฮ้ยมันเลยพี่เหมือนกัน
ตายปะจะยอมเล่นไหมจะยอมเล่นไหมพิมพ์ก่อนพิมพ์ถามก่อนจะยอมเล่นไหม
อะไรจะยอมเล่นไหมเหรอไม่เว้ยไอ้โรคจิต
ไม่ ก็ตายซะ <laughs> ล้อมล้อมล้อม
เอ้ย
ไม่ยอม
อะไรเนี่ย
ไม่ยอมว่าต้องโดนทุกคน
มันเล่น Survivor จริงไหมเนี่ย
ผมไม่ได้แล้วว่ะพี่เราต้องยอมแล้วเนี่ย
มีอะไรวะทุกคนเดี๋ยวหาดิมี
เออยอมก็ได้เดี๋ยวขอกลับเกาะตอน
ยอมยอมยอมเลยมันยอมแล้วทุกคนมันยอมแล้วรอ
มากลับมาถึงบ้านแล้ว
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ยืนเฉยๆก็น่ากลัว
มีง่าย
เฮ้ยนี่
อะไรอ่ะ
ๆมี
เฮ้ยเฮ้ย้
เฮ ย
ง่ายๆให้ทำเอาเขียนผิดอีกทุกคนทำ
ง่ายๆให้
อะไรอ่ะ
ให้ทำมีง่ายๆให้ทำ
อ่านไม่ออก
ทำ
อ๋อมี
ไปหาถ่านมา2
ง่าย
ก้อน เดี๋ยวให้เพชรเลย
มันให้ทำอะไรวะพิมพ์ ไปหาถ่านมาสองก้อนเดี๋ยวให้เพชรเลยเฮ้ย
ๆเฮ้ย
มาไปเลยเริ่มหา
หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยตามมา
เรานี่ผมจะไม่แกล้งมันเลยทุกคนแต่ผมจะเหลี่ยมมันเว้ยพอมันหาถ่านไหมผมได้ผมจะโยนระเบิดให้มันแทน
นี่เรามีผมมีทาน
เอ้ย
ผมมีทาน
ผม ก็ไม่ทาน
ไหน
ผมมีทานนี่เอาไปเลยเยอะๆเลย
สองก้อน
แป๊บหนึ่งนะผมพิมพ์บอกมันก่อนทุกคนยังไม่ได้เตรียมกับดักเลยอยู่ตรงนี้รอก่อนนะพึ่งนะอย่าพึ่งนะเอาตรงไหนดีวะทุกคนอย่าเอากับดัก
รอแป๊บนึงอะ
TNT โยนใส่หัวมันนี่เอาตรงนี้เลยละกันทุกคนมันไม่น่าเห็นไปอย่าขอร้องอย่าให้เห็นเลยละกัน ฟึบวางไปตรงนี้ วางชิบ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 เยอะๆเลยโอเคทุกคนมันอยู่ไหนอะ
ไปไหนวะนานจัง
นี่ทุกคนพิมพ์เลยตามมาตามมาตามมาเลย
เจ็บ
เฮ้ยตามมาดิเฮ้ยตามมาเร็วเสียเวลาหน่อยเฮ้ยตามมา
ไฟฟ้าตามมันไฟฟ้า
ตามมาเลยตามมาเฮ้ยทุกคนนั่นอยู่ตรงนั้นมันไม่น่าเห็นเนาะมันต้องยืนตรงไหนวะทุกคน
เพชรผมมา เพชรผมมา
อะไรอ่ะรางรถไฟ
เฮ้ยอะไรอ่ะใครทิ้งอะไรที่นี่ไว้เนี่ย
นี่ยืนตรงนี้พิมพ์ก่อนทุกคนพิมพ์ก่อนยืนตรงนี้
อะไรอ่ะให้เรามา
นี่
ถ้าไม่ยืนนะถ้าไม่ยืนทำไมอ่ะถ้าไม่ยืนนะถ้าไม่ยืน
ยืนตรงนี้ ยืนแล้วได้เลยอ่ะ
ยืนนะถ้าไม่ยืน
ถ้าไม่ยืนไม่ให้เพชรนะ
เฮ้ยโอ้ยงั้นยืนก็ได้เอา
ยืนเดี๋ยวเตรียมเพชรให้มันก่อนทุกคน
ยอมยอมยอม
ยืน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 
เดี๋ยวเตรียมให้มันก่อนทุกคน
พี่มีบล็อกวางอ่ะเอาจริงๆ
มา
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เตรียมให้แล้วเตรียมให้แล้วเตรียมให้แล้ว
เดี๋ยวมันเหลี่ยม
เตรียมให้แล้วเตรียมให้แล้ว
ไหนอ่ะ
เอาไปคนละ2 stack ไอ้คนละ1
โอ้ย
stack เอาไปเลย
โอ้ย
<laughs> โคตรเหลี่ยมเลยทุกคนเฮ้ยมันไปเกิดใหม่ยังวะเฮ้ยอยู่ไหนวะถามมาก่อนดูทุกคนเป็นไงบ้างเป็นไง
เนี่ยหัวอะไรเนี่ย
เออเป็นไงบ้างหรอ
ชอบไหม
โอ้
ชอบไหม
โอ้โหใครจะชอบโอ้โห
<laughs>
โอ้โหแล้วเพชรอ่ะโอ้โหยังอยู่ไหมเนี่ย
โอเค จบแล้วไปฟ้าเกิดไหนฟ้า
อยู่แล้ว
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็แกล้งสนุกพอแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่
เกิดที่ไหนไม่รู้
พี่เลิกเล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
คลิปหน้านะครับทุกคน
เออไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ก็ <laughs> ออกเซิร์ฟเลยทุกคน
ว่ามันจะมาอัดคลิปดีๆโอ้โหเจออะไรเนี่ย
ใครที่ชอบคลิปนี้นะทุกคนก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนแล้วก็ไปกดไลค์กด sub ให้น้องๆทั้งสองคนด้วยแล้วถ้า part หน้าอยากให้ผมแกล้งน้องด้วยตัวอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยทุกคนสำหรับ part นี้ก็ไปแล้วทุกคนเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆบ๊ายบาย